ปัดเลยปัดเลย นี่นี่ถ้าฉีดแล้วก็แบบอ่าผัวก็ติดใจอะไรประมาณเนี้ย เออบ่าวติดหนุ่มๆติดเลย สวัสดีค่ะมาพบกับน้องบัวฟองนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูการดำนาเฮ้ยทุกครั้งก็พาไปดูแล้วนี่ทำไมวันนี้ถึงพาไปดูอีก เพราะว่าการดำนาวันนี้ไม่ธรรมดานะคะ คือจะบอกว่า เอออ่าอะไรนะ เป็นการดำนาที่ยิ่งใหญ่สุดๆเลยนะคะโอ้โหตื่นเต้นแล้วอยากเห็นแล้วนะคะ <laughs> ก็จะบอกว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนเนาะก็คนครึ่งหมู่บ้านเลยทุกคนที่ดำนาในวันนี้นะคะ เป็นวันอะไรเพราะว่าอ่าทุกคนจะ เอาเงินที่ดำนาวันนี้นะคะ ไปทำบุญในวันเข้าพรรษานะคะ จะบอกว่าทำไมถึงไม่รับเงินที่ คนอื่นทำบุญมาคือจะบอกว่าอ่าครึ่งบ้านอะไปไปดำนาใช่ไหมอีกครึ่งบ้านอะไม่ไป แต่ว่าทำไมถึงเอ่ออีกครึ่งบ้านอะเขาอยากทำบุญเป็นด้วยเงินแบบนี้เนาะเป็นเงินทำบุญแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่รับนะคะนะคะ เพราะอะไรคือบุญนี้คือแบบบุญเอ่อแบบว่างาน ทำบุญนี้ใหญ่มากคือเอ่อทำด้วยแรงของชาวบ้านนะคะ ก็ตามไปดูนะคะว่าน้องบัวฟองจะไปทำให้ชาวบ้านสนุกขนาดไหน คือจะไปทำอะไรหรือว่าจะไปสร้างสร้างแบบ ความเฮฮาขนาดไหนนะคะ ก็ตามไปดูนะคะ ไป ปฏิเยาเหรอ อ่าเปี่ยวแต่เอ๊ะไม่ใช่พี่โดนเหมือนซื้อมาถ่ายแหละเอามันไงกันเลยมาดีเฮ็ดห่างมาอีก <laughs> ใส่สีส้มแรงเลยล่ะ นี่ โอ้ อ๋อเออใจเนาะขาโทสังกะ มามาเลยยูย่ะ ลูกจากมาเลยยู <laughs> นี่ก็คือแบบสนุกสนานนะเปิดเพลงแบบดันเลยทุกคนคือแบบคนคนผ่านมาต้องแบบว่าจอดดูอะ <laughs> เพราะว่าเปิดดังมากเลยนะคะ คือตอนนี้คือทั้งหมดคือชาวบ้านของในหมู่บ้านกวางนะคะนี่ เยอะไหม เกือบครึ่งบ้านอ่ะไม่เยอะก็ดูทุกคนอ่ามาเลยมาเลยโอ้ยคุณป้าก็อยากออกกล้องเร็วเร็วเร็ว โอ้ตกลงใครจับกล้องเนี่ยน้องเหมย โอโอเคตอนนี้ก็แบบ
มาถ่ายตั้งในเนี่ย
เออใช่เราจะขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าอยากออกกล้องมากเดี๋ยวถ้าไม่ถ่ายกลัวร้องไห้นะ เนี่ยลูกเขาอยู่มาเรียนนู่น
เออนั่นน่ะเห็นหน้า
เออใช่อยากให้ลูกเห็นนะคะว่าเออเขาสวยขึ้นขนาดไหน <laughs> ไปไปไปน้องเหมยเขากาดข้างในเดี๋ยวมือ พี่นวล โกสุมามีลำโพงก็บ่มานี่
ไหนนั่งอะไรเนาะ
เฮ้ยปฏิมาคุยเพลงลำวงไอ้ซื้อซื้อลำวงในนะ
คุยเลยคุยเลยที่นี่เลย เดี๋ยวลำวงไม่มีมั้ง
คุยลำวงเชียงตุงอ่ะ
เออเออลำวงอ่ะลำวงอ่ะลำวงเพื่อ
อะไรกัน ว้า
เพื่อนางมาสมานาดิชิน
แม่คุณแม่คุณแม่
คุณแม่คุณแม่คุณแม่สำนาง
คุณแม่คุณแม่ แต่งตัวสวยมากเลยอะ คุณน้องคุณน้องอะไม่ใช่คุณแม่คุณน้องอะแต่งตัวสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องต้องใส่ผ้าถุงสูงนิดนึง
ไปซ้อมนะ
อะไรดีตัวส่วนน่ะ อันน่ะ ดีตัวส่วนหน่อยอะอันน่ะคนวันกลางว่าซ้อมนาว่าตึงวานเขาเลยโตกันลำบงอยู่แล้ว
น้ำเปรี้ยวน้ำหวนมาจากไหนอ่ะ ที่ช่วยกันเมื่ออันเมืองย่วงนะ คนเปิ้นต่างที่ต่างหาเมื่อเปิ้นลำวงเนี่ย
เหมือนที่นี่จึ๊ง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 เนี่ย
มาเนี่ย
เนี่ยเปิดลำโพงด้านเลยนะทุกคน นี่ทั้งหมดก็คือแบบ
ลำโพงเป็นใหญ่เลยเขาก็เนี่ย <laughs> ลำโพงเป็นใหญ่เลยเขาก็เนี่ย
ฮะ ไม่ใช่เรากลัวเขาไม่มีลำโพงก็เลยเอาลำโพงของน้องมานะคะคือแบบถ้าเปิดก็ไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่ามันคือแบบเล็กไงเนาะสู้ของเขาไม่ได้สู้ของเขาไม่ได้เลยคือเราจะมาเปิดแล้วก็ให้
หรืออันนั้นใหญ่
ลำโพงติ๊กติ๊กติ๊ก
เพียงอ่ะไทยอะเฮ้
เขาเพียงกันเหรอเออ
เอาถ้าถ่ายได้แบบเป็นมึงอะจะเป็นนี่มาอยู่ด้วยกันนี่เนาะ
ยิ้มเหมยอ่ะเนอะ
คนมีนะเมียเออ
เธอสักสักอย่างเลยแหละกันนะ
หมอหวานนะ
มาช่วยหน้าดำหน่อยค่ะ ช่วยให้หน้าขาวเหรอได้ได้ มีแป้งแนะนำเนี่ย ดูหน้าตัวเองยังไม่ขาวเลยจะมาแนะนำคนอื่นจะรอดไหมเนี่ย นี่ อ๋อถ้าแทงใครอีก็เย่าเนี่ยเนาะ ก็อวดที่มาเต็มมือเจ้าอู้ไปไปถึงเวลาเป็ดกำเ <laughs> เออแฉกันแล้ว เออไม่สายไม่สายนะคะ คือแบบแต่งหน้ารออ่ะ คือแบบเมื่อไหร่จะได้แปดโมงสักทีอะไรประมาณนี้เนาะ กลัวเขาแบบยังไม่เสร็จอ่ะ เปิดเพลงระบงให้นี่คือแบบมีทิปไหมแบบเนี้ย ฮะ <laughs> หวังอีเม่นะแต่เลี้ยวแบบป้าเปียกมาสิเป้ จิกไว้ก็ได้คือปีกคำนวณออกอันต่างจากไร ยาวอ่ะเบียควางอ่ะป้าตังอ่ะใครไหลตีบรู้นั่นอ่ะ เสียดายไม่ได้ตังค์อ่ะนี่นี่ เออเบียร์ละ โอ้ยมีปูด้วย นี่อันนั้นเออหล่นลาบ้านนั่นน่ะ ลาบเลยลาบตีเนเต้นะ ปัดเลยปัดเลย นี่เขาจะพักกินข้าวแล้วนะ เออเออแบบไหนก็มีหมด
ကိုနဲ့သူကဂါနီဘွားနေထုတ်ပေးထားတာပေါ့နော်။
อ๋อ
အယောင်သုံးမျိုးလာတာပေါ့။
จาน
ဒါကတစောင်းလက်ပတ်လေးနဲ့ထုတ်ထားတာ။ဒါက ကြတော့ပူစီနံနဲ့ပျားရည်နဲ့ထုတ်ထားတာပေါ့နော်။ဒါကကြတော့ ကြက်ဥနဲ့နို့နဲ့ထုတ်ထားတာ။ဒီခေါင်းလျှော်ရည်နဲ့လျှော်တဲ့ခါကျရင်ဖောက်ပြောက်တယ်၊ဥရည်အေးတယ်၊ဆံပင်လဲကျွတ်တတ်တာတာပေါ့နော်။
อ๋อ อืม อ๋อ
ဟိုအမတို့ပြီးတော့ဒီခေါင်းလျှော်ရည်က နှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ် တုန်းကအသစ်ထွက်ထားတာကြတော့ဆံပင်ပေါင်းဆေးပါတာပေါ့။ပေါင်းဆေးလေးပါထားတဲ့အတွက်ဆံပင်ဆံသားကြမ်းချင်းကျွတ် ခြင်း မရှိဘူးပေါ့။
เหมือนฉันรู้ นี่นะคะ ยาสระผมที่ผลิต
ကုမ္ပဏီ တွေကနေပြီးတော့အခုလိုမျိုး promotion တိုက်ရိုက်လာဆင်းတဲ့ချိန်ကျတော့သုံးထောင်နဲ့နှစ်ရာပဲရှိရနော်ညီမလေး
ผลิตที่ ตรงทองในยาแต่อะไร
အဲ
อ๋อ นี่สาม
ဆိုင်မှာကျ တော့
สามเฮงสองกันป่ะนี่
ဆိုင်မှာကျတော့သူ ကလေးထောင့်ရှစ်ရာအဖြစ်ပြန်ရောင်းပေးထားတယ်လို့
ซื้อใจแต่ อ๋อ
နော်ဟာလာဝတ်ကြည့်ပါဦးမမ
สามสามเฮงสองว่า แล้วก็ถ้าถ้าตีกุมณีนี่สี่เอ่อเลททอง
ရှစ်ရာ
เลททองชิดาอันนั้นอ่ะสี่สี่เฮง สี่เฮงแปดว่ะตีกุมณี
ကုမ္ပဏီ ကတော့သုံးထောင့်နှစ်ရာနဲ့ပဲ promotion ဆင်း
เป็นใคร อ๋อ อันถ้าเป็นเอามาขายนี่สี่เฮงแปดนั่นน่ะ อันนี้ในกลุ่มมันดีเป็นสามเฮงสองน่ะ เนี่ย
အာ
อ่าที่ไหน
แต่ของไพ่มาโฆษณา
อ๋ออันนี้คือมาจากหางจระเข้นะคะ
ဒါလေးကကြတော့အမားတို့ထိုင်းနိုင်ငံကနေပြီးတော့ထုတ်ပေးထားတယ်။သူ ကတော့
อ๋อไทยในไงเนี่ย
ပျားရည်မျက်နှာသစ်ပေါ့နော်။မျက်နှာအသစ်ဟိုဟာမျက်နှာသစ်ဆပ်ပြာနဲ့ပေါင်းတင်ဆေးနဲ့သုံး ထားပေးတာ။
ไปแล้วจ้าดัน
ဒါလေးကြတော့ကြော်ညာတဲ့ချိန်မှာသုံးထောင်နဲ့သုံးရာကြော်ညာထားတယ်။
อ๋อ
ဆိုင်မှာကျတော့သူကလေးထောင်နဲ့ဟိုဟာငါးရာကျော်ကျော်လောက်ပေါ့။ငါးရာငါးဆယ်လားမသိဘူး။လေးရာငါးရာငါးဆယ်လားမသိဘူး။အဲ့လိုမျိုး
อ๋อ
သူကပြန်ပြီးတော့ကြော်ညာပေးထားတယ်ပေါ့နော်။
อ๋อ
ဒီဥစ္စာလေးကြတော့သူကမျက်နှာအဆီပြန်တာတို့လေချွေးပေါက်ကျတာတို့ဝက်ခြံထွက်တာတို့ပျောက်တယ်ပေါ့။
ใช่นี่คือยาล้างหน้าสบู่ล้างหน้า อันนี้ยาล้างหน้า อันนี้เคยใจอยู่มั้ยจ้ะไม่เคย
သူကဒီဒီကျူအာကုတ်ကလေးပါလို့ရှိရင်သူကထိုင်းမိတ်အစ်စ်နော်။
อ๋อ
ဟာဟိုဈေးထဲမှာရောင်းတဲ့ဥစ္စာကြတော့ဒီလိုကျူအာကုတ်မပါဘူး။အဲ့ဒါ ဆိုရင် မြန်မာထုတ်အဲ့ဒါဆိုရင်မြန်မာနိုင်ငံထုတ်ဒါကထိုင်းထုတ်မိတ်
เออมันบินวะ อ๋อ
အဲဟိုဈေးထဲမှာရောင်းတဲ့ဥစ္စာလေးတွေကကြတော့ဈေးနဲ့နဲ့နဲ့သက်သာတယ်ဒါပေမဲ့မျက်နှာပေါင်းတင်ဈေးမပါဘူးပေါ့။ဒီ ကောင်ကတော့ပေါင်းစင်လေးလေးပါပြီးသားပေါ့။အဲအဲ့လိုမျိုး
อ๋อ นี่ทุกคนถ้ามีจุดเนี้ยจะเป็นแบบว่าเอ่อผลิตจากไทยแต่อันที่ขาย ขายที่ เอ่อตลาดมันจะมีผลิตจากพม่าก็มีนะอันนี้คือจากไทยเลยเนี่ยนะ
ဒါလေးက
ใช่จุดด่างดำจะหายนะ
တဘူးဆို ရင်တော့သူကနှစ်နှစ်လောက်တော့လိမ့်လို့ရတယ်။
ไปแล้วจ้าตา
ဒါကတော့ညီမလေးတို့စင်တာပါဝယ်မယ်ဆိုရင်တော့တစ်သောင်းရှစ်ထောင်နဲ့ငါးရာ
อ๋อ
အမတို့ကုမ္ပဏီကကြော်ညာတဲ့ချိန်ကျတော့တစ်သောင်းခြောက်ထောင်နဲ့ငါးရာအဲ့လို
หนึ่งหมื่นหกว่าเนี่ย
အားလုံးနော်
หนึ่งหมื่นหกเหหาปาก อาณาจ่อยคืออาณาจุดดำๆของเขาเนี่ยตังนาจุจีจุจีเนี่ย
ဒါမဲ့ အခု အမ တို့ promotion စင်းတဲ့
เป็น อาจจะได้หาย
promotion ဆင်းတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်ဒါလေးတွေကဝယ်စရာမလိုပါဘူးလို့ကုမ္ပဏီကကြော်ညာတာမလို့ဒါကိုဝယ်သုံးတဲ့သူမေတ္တာလက်ဆောင်ပြန်ပြီးတော့ပေးတာလို့ဒါလေးတွေကိုလို့ပြောပြတော့
อ๋อ ลองดูลองดู อันนี้คือแป้งทับด้วยเนาะ
ရေနည်းနည်းရှိလားသမီး
น่ะเยมีอยู่อ่ะน้ำมะ ไม่เอาน้ำมาตัวทดลองดู อันนี้ ยาเหรอ อันนี้นะ ก็คือแบบว่าเหมือนอะไรนั้น ลองปื้นอะ แป้งอะไรนะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร
ဒါရေဆိုလဲရတယ်အခြောက်လဲရတယ်
มาใจจับน้ำใดแบบออกอ่ะเดี๋ยวเด้อ กันน้ำกันน้ำจะลองอยากทดลองดู นี่นี่น้องเมย์สอง
ရေစိုခံတယ်လို့နေပူလဲခံတယ်ချွေးဆူ လဲ
เออกันน้ำอ่ะเนี่ย เฮ้ยกันน้ำ
သူကချွေး ဆိုတာလည်း ခံတယ်နေပူတယ်လည်းခံတယ်
เออใช่ เออ
သူကအမ တို့
เฮ้ยกลิ่นก็กลิ่นก็หอมนะ
ဒီ လိုမျိုး
หมา
လေတောင်လေယာလောက်တာပါအဲ့လိုမျိုးဆိုရင်
อ๋อไทยเหตุการณ์ในนานี่ตึกหมอกดีอะว่ะ
သူက ယူ ဗီ ထောက်ခံ ချက်ပေါ့နော်နေပူတံကိုအရန်ခံနိုင်တယ်
ให้กับมาแค่
သူက
นี่
နေဝါတာဘလူဆိုတော့သူကရေဆိုတို့ချွေး ဆိုတို့လည်း ခံနိုင် တယ်အဲ့လိုခေါင်းလျှော် ရည်တဘူးတဲ့ကို ဒီလို
ไม่ออกเลยนะจริงๆคือคือเราเราซื้อมาเราก็ไม่ถูถูแบบเนี้ยเหรอถ้าเราใส่ก็แบบว่าอะไรลดใส่แบบเนี้ยมันก็ไม่ออกแบบเนี้ยเนาะเนี่ยค่ะ
ဒီလိုမျိုး ဟာဝယ် သုံးလို့ရှိ ရင်ကုမ္ပဏီ ကဖရီ လက်ဆောင်သုံးမျိုး စု ချီးမြှင့် တယ်လို့ အဲ့လိုမျိုး
ยาซะโอ้ยสองหิงห้าตังได้
သုံးဟင်းဟာตรงไหนเราเที่ยวนี่
จ้า
အောက်ဆုံးကရေဆိုလဲ သုံးလို့ ရတယ် လက်ဆောင် သုံး
ในท่องไงอย่าย่าล่ะเลยเอามา
จะปโตกันซะ
လို့လဲ ရတယ်
<laughs> อะไรวะ
အပေါ်ဆုံးကနေပူ တဲ့ကိုသွားရင်သုံးတာပေါ့ရှီရှဲတို့က
สาม สาม ไอ้ห่าไปแล้ว
အဲ့ဒါတဘူးကိုကိုးထောင်နဲ့ငါးရာ
อันอันนี้หมื่นปลายเนี่ยลองพื้นหมื่นกว่าอันนี้ก็เห็นค่ะเฮ้ยคือแบบเขาเขาลงมาแล้วก็มาขายแบบเนี้ยก็เลยแบบเออ
အဲ့ဒါ ဆိုရင်ညီမ လေးကိုပြော ပြမယ်နော်ဒီဟာဝယ်သုံးရင်လို့ဒီလိုကိုးထောင့်ငါးရာပိုက်ဆံမပေးရအောင်လက်ဆောင်ရ
ติดใจ
อ๋
တယ်
อ๋อถ้าซื้ออันนี้หมื่นปลายนี่ฟรีอันนี้ว่ะ
อ
ถ้าอันนี้หมื่นปลายแล้วก็นี่ละสองอันน่ะ
အဲ့ အဲ့ဒါ ဒီဟာရဲ့ပြီးတော့
อ๋อ
ခေါင်းစော် ရေရဲ့
ถ้าซื้อหนึ่งแล้วก็แถมอันนี้
မခေါင်းစော်ရောပါသေးရဲ့
อ๋อ
อ๋อ
ပြီးရင်မျက်နှာ သစ်ဆေးလဲပါသေးတယ်
อุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ย <laughs> ได้หมดเลยซื้อหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมสามอะ
เออซื้อหนึ่งแถมสามประมาณนี้
သူက
ไอ้ฮาเวยอากงเป๊ะ
အမျိုးသုံးမျိုး
เออตรงเมียวลง
เอ้ยเอกมาซิบุล่ะ เอ๊ะขายเออ ไม่ได้กินข้าว
ไอ้ห่า
ไอ้ที่มันแน่เหมือนชามไง
ခေါင်းလျှော်ရ သုံးထောင်
ถามเขาไงเขาเจ้าหน่อย
နှစ်ရာအဲ့ဒါကိုတကယ်လို့သူ ကတဘူး တဲ့ဝယ်မယ် ဆိုရင် သုံးထောင်ထားပေးတယ်။
เขาบอกดีตัวขายง่ายมาก ผมจะมาว่า
ဒါပေမဲ့ ဒီလိုမျိုးတစ်သောင်းခြောက်ထောင့်ငါးရာဒီ brand တစ်ခုကို
เอ็กซี่ล่ะ
အိတ်တော့မပါဘူး။
มาเปล่าด้วย
ဒီလိုမျိုး brand တစ်မျိုးကိုဝယ်သုံးရင်ကုမ္ပဏီက free သုံးမျိုးပေးတာမှာ။ဘာလို့ဆိုညီမတို့ကဒီဒေသ မှာတစ်ခေါက် မှမရောက်ဘူးသေးဘူးလေ။အဲမရောက်ဘူးတော့မမသုံးလို့ကောင်းတယ်အမဲစက်လေးတွေပျောက်သွား
อันนี้แปลงกันเหรอ
ขายยังหมื่นชามไง
တယ်ဆို ရင်သူများကို ကြော်ညာလို့ရအောင်
เออ
แต่เดี๋ยวหมื่นห้าก็ขาย
ကြော် ညာပေးရ မယ်
นี่
นี่หรอ
ถ้า
นั่นเลย
ถ้าซื้ออันเดียวถ้าถ้าเหมือนสมมุติว่าอ่าซื้อยาซาโหนะ มันที่ที่ขายยาซาโหปั่นไงถ้าซื้อยาย่างนาก่อนขายยาย่างนาไงแต่ถ้าซื้ออันเหลืองๆเนี่ยมันที่แถมสามมั้งเหรอ
สามก็นี่เปลี่ยนกันอยู่สองล้าน
หมื่น แต่ฉันอยากได้
บ้านไป
อยากได้ก็ซื้อพี่หรอ
ဒါကတော့စားဝက်ခြံတွေ
คือแบบ ซื้อหนึ่งแถมสามซื้อ
ဒါ ကစားဝက်ခြံတွေ
ซื้อซื้อหนึ่งอันเนี้ยแพงที่สุดนะถ้าซื้ออันเนี้ยถึงแถมสามแต่ถ้าซื้ออันถูกกว่านี้ก็แถมสองอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเขามาขายพอดีก็เลยมาเอ่อมาให้ดูนะคะ
ဒါကတော့ သူကတယောက်ဆိုရင်နေရာမွေးရန်ဖြစ်ပြချစ်တဲ့တန်ရောစင်ရေမွေးလို့
เออ อ๋อ นี่นี่ถ้าฉีดแล้วก็แบบอ่าโผก็ติดใจอะไรประมาณเนี้ยเออ
ติดกันเลยกัน
เออบ่าวติดหนุ่มๆติดเลยหอม
หอมอ่ะ
ก็หอมหอมหอม
เอาละหมดหมดละหมดละเขามาขายหมดเลย
อ๋อเป็นสีส้มแดง
สีส้มแดงแพงมาเหอะ
ကိုကိုမမအဘွားပြီးမပြတ်တဲ့နှခမ်းနေ
อ่าล่ะจูบเยอะก็จูบเยอะก็หน้าจูบแก้มก็แบบเพิ่งออกใช่ไหมอ่าหอมแก้มแล้วไม่ออกเลยอะไรประมาณนี้ อยู่บ้านแล้วจ้าทุกคนดูสิอ๋อ อะไรเนี่ย อะไรนะสีปากนะคะ ก็คือแบบเราก็เป็นคนแปลแปลให้พี่เขานะพี่เขามาขายอันเนี้ย มันก็จะเป็นแป้ง เอออันนี้คือแบบ อินเดียนะคะอินเดียก็คือเออทางไทยเขาเรียกว่าอินเดียเมืองอินเดียนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเขาบริษัท จากอินเดียเนี่ยแหละเนี่ยภาษาภาษาแบบเนี้ย เนี่ย ภาษาเป็นแบบเนี้ยเออนี่นี่ นี่นะคะ ก็จะว่าซื้อหนึ่ง ซื้ออันนี้แถมสอง แต่ว่าเลือกเอานะคะยาล้างหน้าก็มีแต่น้องเลือก ยาล้างหน้าไม่ไม่อะไม่เอาดีกว่าก็เลยเลือกที่เป็นยาสระผมนะ อันนี้ซื้ออันนี้ เก้าพันห้าร้อย จัดนะคะเท่าเท่าเทียมกับสองร้อยบาทเนาะ โอเคก็อันเนี้ยแหละนี่ก็สีปากก็จะเป็นของแถมแต่ว่าเขาไม่ให้น้องหรอกแต่ว่าน้องเป็นคนแปลให้เขาก็เลยแบบอยู่ใกล้ชิดเขาไงเขาก็เลยมาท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 ามือน้องเอามือน้องไปทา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  <laughs> แล้วฉันได้อะไรเนี่ย <laughs> แปลก็ต้องแปลอีกแล้วก็ต้องให้แบบว่าเป็นคนทดทดลองอีกอ่า ทีนี้ ใจดีไป <laughs> โอเคนี่ก็จะเป็นแป้งน้องจะลองใส่ดู มันก็น่าจะดีเพราะว่ามันคือการกันน้ำไงกันน้ำมันก็จะว่ากันไว้แบบเนี้ยกันแบบหน้าเรา น้ำจะได้ไม่นั่นอ่ะ นี่แต่ว่าน้อง อันนี้คือแบบมันจะถูกกับหน้าไหมนี่ก็ว่าไปอีกอย่างนะคือตอนนี้คือ มันก็น่าจะถูกอยู่แหละเพราะว่าหน้าน้องอ่ะ ถูกง่ายอยู่ ไม่ต้องแบบ เรื่องมาก แค่มันกันเหงื่อกันน้ำก็โอเคแล้วอะเนาะทุกคน เขามาขายเป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะ เออมาจอดแล้วก็เอารถมาจอดแล้วก็ แบบเที่ยวขายแบบนี้เป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะ ก็ผู้ชายก็มีผู้ชายก็เข้าในหมู่บ้านกวางเยอะๆแยะๆแล้วก็ผู้หญิงก็มีนะคะนี่ก็จะเป็นผู้หญิงอีกคนนึง อันที่ผู้ชายเข้ามาขายอ่ะเขาไม่พูดอะไรเลยทุกคนแบบกางร่มแล้วก็เดินเดินเดินในหมู่บ้าน <laughs> ไม่พูดอะไรเลยแต่อันนี้พูดเก่งไงผู้หญิงเนาะมันก็แบบว่าถ้าขายเครื่องสำอางก็ต้องแพ้ผู้หญิงอยู่แล้วแล้วคนที่แบบพูดเก่งเหมือนผู้หญิงก็มี แล้วก็พูดไปอันนี้ก็แบบว่าเราพาทุกคนนะไปชมบรรยากาศเออชาวบ้านในหมู่บ้านกวาง เอ่ออะไรนะ ลำนานะคะลำนาก็ไปสร้างความสุขความเฮฮาให้กับชาวบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะก็ตอนแรกว่าเออจะให้เขาลำวงนะคะแต่ว่าเขายังไม่ ไม่ลำ <laughs> ก็เลยก็เลยกลับมานะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นเพียงเท่านี้เองนะคะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะมาดูใหม่ๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะโอเคก็เอ่อ ลาขอตัวลาเพียงแค่นี้ค่ะ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีจ้า